ชาวลัคนาราศีกรกฎสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา ห้านาฬิกาสิบนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง โคจรยกย้ายจากราศีกันไปสถิตณราศีตุล วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิก วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ดาวอังคารหมายเลขสาม โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิกเช่นกัน จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรถอยหลังกลับมายังราศีตุลค่ะ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุล ตรงกับเรือนพันธุค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกอยากอยู่บ้านมากขึ้น ต้องการความสงบ ต้องการความผ่อนคลายภายในบ้านของท่านนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านให้ความสำคัญกับครอบครัวกับที่อยู่อาศัยเป็นพิเศษ อยากจะจัดบ้านให้สวยงาม ให้สะอาด ให้ดูน่าอยู่มากขึ้น ท่านจะมีบทบาทเป็นผู้นำในครอบครัว เป็นคนที่ครอบครัวพึ่งพา เมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของครอบครัว การซื้อขายที่ดิน ซื้อขายบ้าน หรือว่าการวางแผนอนาคตของครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวจะให้ความเคารพและรับฟังความคิดเห็นของท่านค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการจัดการเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านขายบ้านเช่าบ้านซื้อที่ดินหรือว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ท่านจะมีโอกาสดี มีจังหวะในการที่จะได้บ้านได้ที่ดินที่มีคุณภาพทำเลดีหรือว่าราคาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าบ้านจะใหญ่โตโออาสวยงามหรือว่าอยู่ในทำเลที่ราคาดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานอื่นๆที่อยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนายหน้า การรับเหมาก่อสร้าง การออกแบบตกแต่งภายในนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในช่วงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานใน สายอาชีพที่เกี่ยวกับการดูแลผู้คน งานที่ต้องสร้างความสงบสุขนะคะ หรือว่างานที่ต้องการความอดทนอ่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกมีความสุขกับงานนะคะ และผู้คนก็ยอมรับในสิ่งที่ท่านทำ นอกจากนี้บางท่านก็อาจจะสนใจเรื่องราวในอดีตของครอบครัวนะคะ สนใจว่าเอ๊ะประวัติของบ้านเราประวัติของตระกูลเราเป็นยังไง ท่านอยากรู้เรื่องราวของบรรพบุรุษนะคะ อาจจะเริ่มจากรวบรวมรูปถ่ายเก่าๆนะคะ หรืออาจจะจัดงานรวมญาติ อย่างไรก็ตามบางท่านก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกเครียดจากความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าต้องดูแลผู้ใหญ่ที่มีอายุมากหรือว่าผู้ใหญ่ที่ท่านกำลังอยู่ในภาวะเจ็บป่วยอยู่นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะต้องรับภาระด้านการเงินของครอบครัวคนเดียวก็รู้สึกว่าตัวเองต้องแบกรับทุกอย่างแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ นอกจากนี้บางท่านก็อาจจะมีความขัดแย้งกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับท่าน มีการโต้เถียง มีความไม่ลงรอยกันบ้าง ก็ส่งผลให้ตัวท่านเนี่ยก็อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ต้องการเวลาส่วนตัวในการพักผ่อนในการชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าท่านห่างเหิน ฉัตรก็ขอสรุปนะคะ จังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนพันธุเนี่ยขอให้ท่านใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีคุณภาพนะคะ จัดบ้านให้เป็นที่พักผ่อนที่ดีแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยเพื่อที่ท่านจะได้มีพลังในการดูแลคนที่ท่านรักได้อย่างยั่งยืนค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนปุตตะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น ท่านชอบแสดงออก ชอบพูดคุย มีพลังในการสื่อสารที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสนุกสนานเมื่ออยู่ใกล้ท่าน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ การแบ่งปันความรู้หรือการสอนผู้อื่นค่ะ ท่านอาจจะรู้สึกอยากเขียนหนังสือ อยากเขียนบทความ หรือว่าสร้างเนื้อหาต่างๆที่แสดงออกถึงความคิดและความรู้สึกของตัวท่านเองนะคะ บางท่านก็อาจจะเริ่มเขียนบล็อกทำคอนเทนต์ หรือว่าแชร์ความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ซึ่งก็จะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ สำหรับท่านที่เป็นครูอาจารย์ วิทยากร โค้ช หรือว่า ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนหรือการให้คำปรึกษานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการถ่ายทอดความรู้ค่ะ เพราะว่าท่านจะมีพลังในการทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย ท่านจะสอนอย่างสนุกสนานนะคะ เพราะว่าเอ่อท่านจะมีเรื่องตลก มีมุกต่างๆ มีประสบการณ์ต่างๆมาแชร์กับนักเรียนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เอ่อกระตุ้นการเรียนรู้ต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับท่านที่มีลูกนะคะ ช่วงนี้ลูกของท่านก็จะเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษค่ะ มีความพูดเก่ง เรียนรู้เร็ว ชอบถามคำถามนะคะ ซึ่งท่านก็จะสนุกกับการสอนการพูดคุยกับลูก อย่างไรก็ตามช่วงนี้ท่านน่าจะต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดที่อาจจะหวานเกินไปนะคะ คือหวานเกินไปในที่นี้หมายถึงว่า อืม รับปากหรือว่าสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้โดยเฉพาะในเรื่องความรักค่ะ คือใช้คำพูดหวานๆจนคนเขาเข้าใจผิดนะคะ หรืออาจจะพูดสิ่งที่ฟังดูดีแต่ว่าอืมท่านไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นจริงๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้คนอื่นเขาเสียใจหรือว่าผิดหวังได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าเอ่อท่าน เผลอนะคะ เผลอไปเล่นหรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการพนันเนี่ย อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะ จังหวะที่ดาวพุธอยู่ในเรือนปุตตะก็ขอให้ท่านใช้ความสามารถในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ระมัดระวังคำพูดนะคะ สื่อสารด้วยความรับผิดชอบ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการแบ่งปันความรู้ให้กับคนรอบข้างค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนปุตตะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกถึงพลังความสนุกสนาน ความกล้าหาญ แล้วก็อยากแสดงออกอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ท่านมีพลังงานสูง อยากทำกิจกรรมที่ท้าทาย อยากเล่น อยากสนุก และพร้อมที่จะเสี่ยงมากกว่าปกติ เป็นช่วงเวลาที่ท่านชอบการแข่งขัน ชอบกีฬา โดยเฉพาะกีฬาประเภทที่ใช้กำลังหรือว่าต้องต่อสู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมวยนะคะ หรือว่าปีนเขาวิ่งมาราธอน หรือว่ากีฬาผาดโผนต่างๆ ท่านจะรู้สึกมีชีวิตชีวาเมื่อได้ทำกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถและทดสอบขีดจำกัดของตัวเองค่ะ นอกจากนี้ท่านก็จะมีความกระตือรือร้นในเรื่องความรักนะคะ อารมณ์ร้อนแรงมากขึ้น กล้าแสดงออก กล้าเปิดเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา บางท่านก็อาจจะตัดสินใจเข้าหาคนที่ท่านสนใจอย่างรวดเร็วนะคะ และท่านก็ชอบความตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ ทั้งนี้ท่านก็จะกล้าลองสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่กลัวที่จะล้มเหลว และพร้อมที่จะท้าทายตัวเองให้ก้าวออกจากกรอบเดิมๆนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำสิ่งที่ชอบ ทำสิ่งที่สนุก ทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานสร้างสรรค์ งานที่ต้องใช้พลังงาน ใช้ความกล้า หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเด็กกับเยาวชน อย่างเช่นเป็น เอ่อ โค้ช เป็นนักแสดง เป็นศิลปิน หรือว่าทำคอนเทนต์นะคะ หรือว่าผู้ประกอบการด้านความบันเทิงต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการที่ท่านจะได้แสดงความสามารถและสร้างผลงานที่โดดเด่นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องการเสี่ยงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงในเรื่องการพนัน การเล่นหุ้น หรือว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมา หรือว่าความมั่นใจเกินเบอร์ ก็อาจจะทำให้ท่านตัดสินใจผิดพลาด หรือว่าเกิดความสูญเสียนะคะ หรือว่าในเรื่องความรักเนี่ย ถ้าหากว่าท่านใจร้อนเกินไปนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาในภายหลังค่ะ และในกรณีที่ท่านมีลูกนะคะ โดยเฉพาะลูกชาย อ่ะ ช่วงนี้ก็ต้องใช้พลังงานในการดูแลเขาอย่างมากล่ะค่ะ เช่นเขามีความซนนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือในเรื่องของความคิดเห็นก็น่าจะมีความขัดแย้งกันนะคะ เอ่อ เขาอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะ ท่านก็คิดอีกแบบนึง อาจคิดไม่ตรงกันนะคะ มันก็อาจจะมีการโต้เถียงได้ ก็ขอให้ระวังไม่ใช้วิธีการที่รุนแรง ไม่ใช้อารมณ์ในการจัดการเรื่องลูกค่ะ ฉัตรก็ขอสรุปในส่วนของดาวอังคารนะคะ จังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนปุตตะ ขอให้ท่านใช้พลังความกล้าหาญและความสนุกสนานอย่างสร้างสรรค์ คิดให้รอบคอบก่อนเสี่ยงในเรื่องสำคัญ ดูแลลูกด้วยความรัก ผสมกับความอดทน อ่ะ ก็จะทำให้ท่านได้รับความสุขได้รับความภาคภูมิใจอย่างแท้จริงค่ะ ฉัตรขอสรุปอิทธิพลของดาวทั้งสามดวงนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อิทธิพลของดาวอาทิตย์จะทำให้ท่านให้ความสำคัญกับบ้านและครอบครัวมากขึ้น มีบทบาทเป็นผู้นำในครอบครัว และอาจมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์ เหมาะกับการจัดการบ้าน ซ่อมแซมบ้านหรือว่าซื้อขายที่ดินซื้อขายบ้านค่ะ อิทธิพลของดาวพุธจะทำให้ท่านมีความคิดสร้างสรรค์ไหลลื่น ชอบแสดงออกและสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ เหมาะกับการเขียน การสอน หรือการทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หากมีลูกก็จะสนุกกับการพูดคุย การสอนลูกค่ะ และอิทธิพลของดาวอังคารจะทำให้ท่านมีพลังในการแสดงออกถึงความสามารถ กล้าลองสิ่งใหม่ มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ชอบให้สำเร็จ ความรักจะร้อนแรงและเต็มไปด้วยพลัง เหมาะกับการแสดงความสามารถและสร้างผลงานที่โดดเด่นค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบหก วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ตุลาคมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ